วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดประวัติที่ใครหลายๆคนในประเทศเนี่ยอยากจะรู้นะคะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนค่ะสำหรับรองศาสตราจารย์ดรชัชชาติสิทธิพันธุ์ค่ะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเก้า นะคะชื่อเล่นก็คือทริปเป็นนักการเมืองอาจารย์วิศวกรชาวไทยอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะคะแล้วก็อดีตผู้ช่วยอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอดีตอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยากรรมวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Quality House จำกัดมหาชนเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับสมญานามที่ประชาชนเนี่ยเขาตั้งให้นะคะบอกว่าเป็นบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีค่ะสำหรับชัชชาติสิทธิพันธุ์นะคะเป็นบุตรของพลตำรวจเอกเสน่ห์สิทธิพันธ์ค่ะซึ่งเป็น อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าบชนนะคะกับคุณจิตจรุงสิทธิพันธ์ค่ะนามสกุลเดิมเนี่ยก็คือกุลวณิชมีพี่น้องร่วมบิดามารดาสองคนก็คือรองศาสตราจารย์ดรปรีปรีชยาสิทธิพันธ์แล้วก็เป็นอาจารย์อดีตอาจารย์ประจำคณะวิชาสถาปัตยกรรมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะรวมไปถึงศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์เป็นกรรมการแพทยสภาวาระพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยก็คือคุณที่ชื่อทัวร์เนี่ยเป็นฝาเป็นพี่ฝาแฝดของคุณทิพย์นะคะต้องบอกว่าสำหรับการศึกษาของคุณชัชชาติค่ะก็คือ ในระดับปริญญาเอกเนี่ยก็คือวิศวกรรมโยธาโครงสร้างนะคะมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์เออร์เบนาเออร์แบนาแชมเปญนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วปริญญาโทเนี่ยวิศวกรรมโยธาโครงสร้างสถาบันเทคโนโลยีเมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกาปริญญาโทอีกใบนึงค่ะบริหารธุรกิจจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปริญญาตรีนะคะวิศวกรรมโยธาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะและต้องบอกว่าในส่วนของการทำงานนะคะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกแล้วก็สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเป็นวิศวกรโครงสร้างบริษัท Skidmore, Owings and Merrill สหรัฐอเมริกา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการและอดีตผู้ช่วยอธิการบดีค่ะต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมขับเคลื่อนโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่น โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงโครงข่ายรถไฟฟ้าในกทมการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิดอนเมืองภูเก็ตทำโครงการป้องกันแนวน้ำท่วมกทมแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซี อี โอ บมจ Quality House หรือว่า เอ่อ Q House นะคะจนปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันค่ะ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่ม Better Bangkok รวมพลังสร้างกรุงเทพที่ดีกว่าเดิมค่ะ ในช่วงโควิด สองพัน โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการร่วมทำโครงการบ้านใกล้เรือนเคียง ฐานข้อมูลสำหรับส่งต่อความช่วยเหลือให้กับชุมชนในกทมนั่นเองค่ะ สำหรับผลงานที่ผ่านมานะคุณผู้ชมคะโครงสร้างเนี่ยก็โครงสร้างสำคัญที่ได้ร่วมเป็นทีมงานระหว่างการทำงานที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะหนึ่งเลยก็คือ เป็นทีมงานผู้ร่วมก่อตั้งศูนย์วิจัยเพื่อความปลอดภัยจากอัคคีภัยคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะสองผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสามเป็นทีมงานที่ร่วมในการพัฒนาโครงการต่างๆของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอย่างเช่นจามจุรีสแควร์อาคารสยามกิจอาคารสยามสแควร์วันอาคารระเบียงจามจุรีอาคาร ซี ไอ ซี ยู ไอ House นะคะแล้วก็โครงสร้างสำคัญที่ได้ร่วมงานและขับเคลื่อนระหว่างที่ทำงานในกระทรวงคมนาคมเนี่ยหนึ่งเลยก็คือโครงสร้างโครงการสร้างอนาคตประเทศไทย สองพันยี่สิบ เป็นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่รวบรวมโครงการต่างๆเนี่ยสำคัญสำคัญของกระทรวงคมนาคมนะคะสองก็คือการการศึกษาโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงกรุงเทพพัทยาระยองนะคะจาก Airport Rail Link เดิมลงการลงสนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยจีนเพื่อที่จะศึกษารถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปหนองคายค่ะและสามนะคะก็คือการขับเคลื่อนเร่งรัดการก่อสร้างโครงข่ายรถไฟฟ้าใต้ดินในกทมสายสีแดงก็คือบางซื่อดอนเมืองนั่นเองค่ะสายสีเขียวเนี่ยส่วนต่อขยายเหนือใต้สายสีน้ำเงินและสายสีม่วงนั่นเองค่ะในส่วนที่สี่ข้อที่สี่นะคะก็คือโครงการ พี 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 ทางด่วนศรีรัตน์วงแหวนรอบรอบนอกตะวันตกนะคะห้าค่ะโครงการ พี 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 การจัดหาระบบรถไฟฟ้าการให้บริการทางเดินรถไฟฟ้าแล้วก็ซ่อมบำรุงรักษาก็คือ สถานีคลองบางไผ่ไปจนถึงไปจนถึงสถานีเตาปูนนะคะโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่ไปจนถึงบางซื่อค่ะและหกนะคะการศึกษาความเป็นไปได้โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์นะคะก็คือบางปะอินโคราชพัทยามาบตาพุธค่ะเจ็ดพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็คือแบบ Satellite นะคะ Terminal แปดก็คือเป็นการพัฒนาท่าอากาศยานภูเก็ตระยะที่สองเก้าเปิดท่าอากาศยานดอนเมืองสำหรับการให้บริการสายการบินต้นทุนต่ำหรือว่าเส้นทางบินในประเทศนะคะระหว่างประเทศแบบจุดต่อจุดหรือว่า point to point นั่นเองค่ะสิบโครงการทำแนวป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพนะคะแล้วก็พื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจทางฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะสิบเอ็ดค่ะโครงสร้างศูนย์ความปลอดภัยขนส่งสำหรับรถโดยสารสาธารณะนะคะ ในส่วนของการที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมถึงมาลงผู้ว่ากทมล่ะเหตุผลที่ลงสมัครเป็นผู้ว่ากทมค่ะเป็นเพราะว่าคนกรุงเทพเนี่ยเป็นคนกรุงเทพตั้งแต่เกิดแล้วก็ได้เห็นถึงปัญหารวมถึงเรียนรู้เมืองกรุงเทพเนี่ยจนหลากหลายมุมนะคะผ่านการใช้ชีวิตไม่ต่างจากพวกเราอีกนับล้านล้านคนในกรุงเทพใช้ขนส่งสาธารณะเป็นประจำวิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะทุกเช้าเดินถนนกินข้าวตามข้างทางรับรู้ถึงปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องต่างๆของคนใช้ชีวิตในเมืองหลวงแต่ตั้งแต่ระดับผู้บริหารมาจนถึงพนักงานเดินเดือนธุรกิจพ่อค้าแม่ค้ามอเตอร์ไซค์รับจ้างนักเรียนนักศึกษาประกอบกับความรู้และก็ประสบการณ์ที่เคยทำงานทั้งในฐานะวิศวกร อาจารย์ นักวิจัย นักการเมือง นักธุรกิจ ผู้บริหารงานชุมชน ทำให้มั่นใจว่าจะสามารถเสนอแนวทางที่จะทำให้กรุงเทพดีขึ้นได้ แล้วเชื่อว่าการทำให้กรุงเทพเนี่ยดีขึ้นไม่สามารถจะสำเร็จได้ด้วยตัวเพียงคนเดียว ต้องอาศัยร่วมแรงร่วมใจแล้วก็คนจำนวนมาก แล้วเขาเองก็มั่นใจนะคะว่าจะไม่สามารถประสานงานสร้างความไว้ใจสร้างความร่วมมือของคนทุกกลุ่มได้ เพื่อให้เกิดความสามัคคีทำร่วมกันในกรุงเทพนี่แหละให้เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนค่ะแล้วถ้าหากว่าได้เป็นผู้ว่ากทมนะคะ การที่จะทำให้กรุงเทพเนี่ยดีขึ้นได้นั้น เขาบอกว่าจะต้องใช้แนวคิด Design Thinking ในการแก้ไขปัญหาค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนก็คือหนึ่งเลย ต้องเข้าใจและเข้าถึงการใช้ชีวิตของคนกรุงเทพ ลงพื้นที่รวบรวมรับฟังเพื่อให้เข้าใจ แล้วก็เพื่อเข้าใจถึงปัญหาของคนกรุงเทพอย่างแท้จริง ไม่ใช่นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์แล้วก็รอรับฟังรายงานอย่างเดียวนะคะสองก็คือกำหนดปัญหาในแต่ละเรื่องค่ะ ถ้ากำหนดปัญหาผิดเนี่ย ก็ไม่มีทางที่จะหาหาปัญหาทางออกได้ถูกได้ ดังนั้นจึงใช้ทีมงานในการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆของกรุงเทพ ทั้งในส่วนของพื้นที่ระดับเขต และในส่วนของหน้างานระดับสำนัก รวมไปถึงกำหนดปัญหาที่แท้จริงของแต่ละเรื่อง แล้วก็กำหนดความเร่งด่วนของแต่ละปัญหานั่นเองค่ะสามก็คือระดมความคิดหาแนวทางแก้ไขปัญหาในกรุงเทพหลายๆเรื่องนะคะ ที่ต้องใช้การคิดใหม่ถ้าใช้คนเดิมคิดน่ะวิธีการเดิมๆคิดก็อาจจะได้คำตอบเดิมๆที่เป็นต้นเหตุของปัญหาที่มีอยู่ ดังนั้นจะต้องมีการระดมผู้ที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านเนี่ยมาร่วมกันคิด เพื่อที่จะหาทางออกของปัญหาที่มีอยู่นะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนเก่งเยอะมาก ต้องให้โอกาสคนเก่งๆเหล่านี้มาร่วมกัน เพื่อช่วยกันหาคำตอบให้กรุงเทพสี่ค่ะ ลงมือทำแบบจำลองแล้วก็การทดสอบปัญหาในกรุงเทพนะคะ มีจำนวนมากๆ แต่ว่าเอ่อหลายๆเรื่องที่เป็นปัญหาซ้ำๆกันคล้ายๆกันในทุกเขตอย่างเช่น ปัญหาทางเท้า ปัญหาการระบายน้ำ ปัญหาขยะ เราสามารถทดลองการแก้ปัญหาด้วยการลงมือและทดสอบในบางจุดก่อน ถ้าสำเร็จก็จะขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะเข้ามาพัฒนากทมให้เป็นเมืองที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการที่จะเข้ามาเป็นผู้ว่าในครั้งนี้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม